สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พอไสวพารวยครับ FC ครับ วันนี้มาตามแนวทางของพ่อโง้นนะครับนะ ก็ขอบุญขอบคุณ FC ที่ติดตามพ่อโง้นครับ FC ครับผม เลขพ่อโง้นเข้า 2 ตัวบน 2 ตัวล่างครับ FC ครับผม 109 เอาหัวลง 106 แต่ว่าตัวเน้นๆของพ่อโง้นคือ 16 นะครับเด้อ FC ครับผม ของพ่อโง้นนะครับ FC ผม งวดที่ผ่านมาก็ FC ติดตามพ่อโง้นแล้วก็มีโชคมีลาภ แต่ก็อย่าลืมคิดฮอดคิดถึงพ่อโง้นนะครับ FC ครับผม พ่อโง้นฝันแม่นครับ FC ครับ แม่นอีหลีครับ FC ครับผม งวดก่อนนี่ให้มา 449 นะครับเนาะ มันก็ออก 59 แต่ว่างวดนี้ให้ 3 ตัวครับ FC ครับผม งวดนี้นะครับเนาะ ให้ 3 ตัว เดี๋ยวพ่อโง้นเพิ่นสิเขียนให้เบิ่งนะครับเด้อ ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของพ่อโง้น FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ เอาเบิ่งพ่อโง้นเพิ่นสิเขียนให้ เน้นๆ งวดนี้นะครับเนาะ สามตัวหางเดียวเช่นเคยครับ FC ครับผม เอา โอ้ คือคักแท้ละบาดนี่ครับ FC ผม 800 ก็มี โอ้ โหนะ เอา เน้นสองตัว เดี๋ยวเพิ่นสิเน้นสองตัวให้นะครับ สามตัวของเพิ่นมี 800 เอา วงกลมให้แน่พ่อโง้นนะครับเนาะ คือก็สิอธิบายใส่ภาษามือนะครับเด้อ FC ครับผม กับพ่อโง้นนะครับเนาะ ให้เพิ่นวงกลมให้ เพิ่นสิวงให้ตัวใดนะครับ FC ครับผม ผู้ใดมีโชคมีหมานกับพ่อโง้น อย่าลืมคิดฮอดคิดถึงเพิ่นเด้อครับเด้อ FC ครับ หลายงวดแล้วเลขเพิ่นเข้า มีแต่ผู้บอกให้ติดตามครับ ติดตามให้พ่อโง้นให้แน่ เลขพ่อโง้นแม่นว่าซั่นว่า เอาวงกลมสามตัวให้แน่พ่อโง้นบาดนี้นะครับเนาะ สามตัวมีหางเดียวครับ FC ครับผม นี่เป็นแนวทางนะครับ เลขฝันนะครับ พ่อโง้นนี่เพิ่นสิเลขฝันเดียว เลขไปนั่งเอา เพิ่นว่ามันบ่เข้าจักเทื่อซั่น เลขผีบอกว่าซั่นนะ อันนี้เป็นเลขฝันผีนาอยู่หลังบ้านเพิ่นนี่แหละครับ มาบอกครับ FC ครับ เพิ่นกะอธิบายโดยใช้ภาษามือนะครับเนาะ เห็นเพิ่นว่าสองตัวเน้นนะครับเด้อ เน้นสองตัวครับ FC ผม แต่ส่วนหลายสามตัวนี่เพิ่นบ่ค่อยเว้าถึงดอกครับ แต่ว่าออกของเพิ่นอีหลี คืองวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ โอ้ พ่อโง้นบอกครับ FC ครับผม นี่ล่ะ เอาไปเลยว่าซั่น ซื้อเลยว่าซั่น อย่าลืมงวดที่ผ่านมาครับ FC ผม 109 106 เข้าทั้งบนทั้งล่าง นับเงินเป๊ะๆครับ FC ผม ได้แข็งๆของพ่อโง้นครับ เอาเลยว่าซั่นครับ FC ครับผม พ่อโง้นบอกว่ามีตัวใดทุ่มว่าซั่น เลขตัวนี้ละว่าซั่น เอาบัดนี้มาเบิ่ง พ่อไหวอยู่กับพ่อโง้นสองคนครับ FC ครับผม เอา โอ้ หล่อขนาดครับ <laughs> พ่อโง้นได้ เพิ่นมักแบบนี้ครับ FC ผม เอา สี่ ใส่เลข 33 นะครับเด้อ FC ครับ โตพ่อโง้นเพิ่นเน้นนี่คือ 33 นะครับผม โห เน้นคักเลย 33 ครับ FC ผม แล้วก็มี 00 ครับ 33 00 ของพ่อโง้นครับ FC ครับ โอ้ ส่วนตัว โอ้ เพิ่นฝันครับ FC ผม พ่อโง้นฝัน ฝันว่าได้จับนมผู้หญิงว่าซั่นครับ มันก็เลยมี 00 นะครับ อันนี้คือความฝันของเพิ่นนะครับเด้อ ส่วน 8 มันเป็นผู้เฒ่าว่าซั่นครับ ผู้เฒ่าเพิ่นสิตีเป็น 8 บ่ 800 โอ้ เลขฝัน เลขฝันเน้น 33 ครับ FC ครับ เพิ่นเน้น 33 เด้อครับเด้อ FC ครับผม พ่อไหวก็กำลังใส่ภาษามือกับเพิ่นอยู่นะครับเนาะ เน้น 33 จับนมสองข้าง เพิ่นเลยว่ามี 24 ครับ FC ผม โอ้ โอ้ งวดที่ผ่านมาครับ FC ครับผม เพิ่นนับเงินเป๊ะๆ ใส่กระเป๋าว่าซั่นครับ ทั้งบนทั้งล่าง โหน เงินเป๊ะๆ ใส่กระเป๋าด้วยครับ FC ครับผม นับเงินเป๊ะๆ เลยนะครับเนาะ เพิ่นว่าได้แขนครับ FC ครับผม ได้แขนคักว่าซั่น ทั้งบนทั้งล่างครับ มีผู้ใดได้นำพ่อโง้นบ่ล่ะครับ FC ครับผม เอา เลขผีนาบอกเด้อครับเด้อ เพิ่นเน้นตัวเดียวครับ FC ผม โอ้ คนถามพ่อไหวว่าได้บ่ว่าซั่น เลข 16 คือให้คักอยู่ว่าซั่น พ่อไหวก็บอกว่าบ่ได้นะครับเนาะ FC ครับผม บ่ได้นำเพิ่นนะครับ เพิ่นให้เขาทุกงวด เพิ่นก็ถามทุกงวดว่าได้บ่นะครับ ตัวเน้นๆ ครับ FC ครับผม 800 เป็นบนนะครับเด้อ FC ผม สามตัว แล้วก็ 00 นะครับเนาะ แล้วก็มี 33 แล้วก็มี 24 ครับ ของเพิ่นนะครับ 24 42 เพิ่นกลับไว้ เลขของเพิ่นมีอยู่สองตัว งวดนี้มีอยู่สามหางครับ 33 00 แล้วก็ 24 ครับ FC ครับ กลับไปกลับมาว่าซั่นว่าครับ สองตัวบ่ต้องกลับว่าซั่น 33 กับ 00 แต่ว่า 24 หั่นให้กลับไปกลับมาว่าซั่นครับ เพิ่นว่าจั่งซั่นเนาะครับเนาะ ครับ โอ้ 800 น่ะ เพิ่นว่าตัดมาจาก 800 มันเป็นบนว่าซั่นครับ ชี้ขึ้นเทิงฟ้านี่เป็นบนเด้อครับ เฮ้ย เอฟซี ครับผม สองตัว 33 กับ 24 นี่ เพิ่นว่าชี้ลงข้างล่างครับ เอฟซี ครับ เพิ่นว่าเป็นล่างนะครับเนาะ สองหางครับ 33 กับ 24 นี่ เป็นล่างครับ เอฟซี ครับผม ส่วนบนนี่ก็คือ 00 800 แหละครับ กลับเอาสามประตู เว้ย โคตรหล่อ <laughs> กลับเอาสามประตูเด้อครับเด้อ 800 008 080 ครับ เอฟซี กลับเอาครับ เอฟซี ครับผม เอา เดี๋ยวพ่อไหวสิให้เบิ่งชัดๆ ครับ ทางนี้เนาะครับเนาะ เอา ไคแน่บัดนี้ครับ บางหันมันสูงมืดๆ อยู่นะครับ เอฟซี ครับผม ตัวเน้นๆ ของพ่อโง้น สามตัวบนมีหางเดียวคือ 800 ครับ แล้วก็ 00 นี่เป็นบนครับ ส่วนล่างคือ 33 กับ 24 กันเอาไว้ครับ เอฟซี ผม แต่ว่าตัวเพิ่นเน้นๆ คือ 33 เด้อครับเด้อ เพิ่นว่างวดนี้มาเป่าคักๆ ว่าซั่น เพราะเพิ่นฝันคักนะครับ เอฟซี ครับ บางก็คันอธิบายไปบ่เข้าหรือว่าบ่ตรงก็ขอโทษขออภัยเอฟซีหลายครับผม เพราะว่าพ่อไหวก็บ่เก่งภาษาทางนี้เนาะครับเนาะ เอาตามเพิ่นเฮ็ดมือไปจั่งใดก็อธิบายไปแบบนั้นครับ เอฟซี ผม ฟันธงของพ่อโง้น 800 33 24 ล่างครับ เอฟซี ครับผม